สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณในช่วงนี้ท่านอยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่าท่านอยากจะบอกหรือมีสารอะไรถึงคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ใบแรก เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณใกล้ชิดคุณมากตอนนี้อาจจะเป็นคุณแม่ที่เสียไปแล้วหรือว่าเป็น เหมือนตายายอะที่ดูแลรักษาที่บ้าน หรือเป็นคุณยาย หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงแต่เป็นผู้หญิงที่มันเหมือนแบบว่า เคยอยู่ใช้ชีวิตในครอบครัวเดียวกันหรือไม่งั้นก็เป็นตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนท่านจะอยู่ค่อนข้างใกล้ชิดเลยนะอยู่ที่บ้านอยู่ในบ้านคุณดูหนังฟังเพลงหรือทำอะไรอะท่านก็จะอยู่ด้วย ดูด้วยทำอะไรด้วยอะไรประมาณเนี้ย น่ารักจัง ท่านอยากจะบอกว่าเงินที่คุณคาดหวังหรือต้องการอ่ะมันจะมาเกินคาดกว่าที่คุณคิด จะได้รับเงิน เหมือนท่านจะบอกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความสามารถในการอาจจะสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะเป็นคนที่เก่งเหมือนท่านจะบอกว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนเก่งนะท่านชม มาอีกใบ เหมือนให้รักษาความเก่งความมุ่งมั่น ความมีไฟของตัวเองอะไว้อย่าให้มันมอดดับอย่าแบบเหมือนทำอะไรก็ทำให้สุดอะอย่าแบบทำทำแล้วก็แบบว่าไว้แค่นี้ก่อนโอ๊ยจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ไหมอะไรเงี้ยเหมือนว่าท่านบอกให้คุณน่ะอย่าหมดไฟเหมือนท่านบอกให้คุณอย่าหมดไฟ มุ่งมั่นทำอะไรแล้วไปให้สุดทำให้มันสุดอย่าถอยหรืออย่าหยุดกลางคันประมาณนั้นใบต่อไป ท่านน่ารักจัง อ๋อ ท่านก็มาเตือนเรื่องสุขภาพว่าให้ตรวจเช็คดูแลสุขภาพบ้างนะอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือคนในครอบครัวเงี้ยค่ะ หรือช่วงเนี้ยใครอาจจะเหมือนตรวจสุขภาพหรืออะไรอยู่หรือเปล่าแล้วแบบว่ากำลังรอผลว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแบบไหนแต่เท่าที่ดูก็ เหมือนว่าท่านอะ ห่วงใยคุณแหละเหมือนให้คุณอะ รู้จักดูแลสุขภาพตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะอะไรอย่างนี้ ใบนี้ คุณอะบางคนนะบางบ้านนะเป็นคนที่ชอบบังคับคนรัก <laughs> เหมือนท่านจะขึ้นมาเตือนประมาณเนี้ยเหมือนว่าคุณน่ะเป็นคนที่ชอบควบคุมบงการคนรักอ่ะให้อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นกับคุณแต่คนที่รักของคุณน่ะเขาก็รักคุณนะแต่คุณจะเป็นเหมือนเป็นคนชอบแบบเจ้ากี้เจ้าการอ่ะแบบบงการชอบแบบว่าควบคุมบังคับอะไรประมาณเนี้ยโอ้ บ้านใครเป็นบ้าง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่หรือต้องการความยุติธรรมอะไรอ่ะมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่มาเจอคลิปนี้อาจจะมีต้องการความยุติธรรมหรือ มีอะไรเกี่ยวกับแบบเอกสารสัญญาหรือต้องการความเป็นธรรมอะไรบางอย่างอ่ะคุณจะได้รับความเป็นธรรมปิดให้หนึ่งใบสุดท้าย บางคนน่ะที่มาเจอคลิปเนี้ย อาจจะ ถ้าไม่เพิ่งสูญเสียคนที่รักก็อาจจะแบบว่าสูญเสียคนที่รักไปนานแล้วแหละ แต่รู้สึกคิดถึงห่วงใย ยังมีความแบบคิดถึงอยู่เลยอะแบบเหมือนมีความคิดถึงมาก แอบร้องไห้บ้างบางเวลาอะไรเงี้ย เนี่ยเหมือนจะเชื่อมอยู่นะ เชื่อมกับใบเนี้ย เหมือนคล้ายๆว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้ๆคุณตอนเนี้ย จะเป็นญาติผู้ใหญ่ เป็นยาย เป็นคุณยาย เป็นคุณแม่ หรือเป็นใครก็ได้ในครอบครัว เหมือนเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวใกล้ชิดกันที่เสียไปแล้วอะเหมือนท่านคอยดูแลปกปักคุ้มครอง รักษาให้ความรัก เป็นห่วงเอ็นดูอยู่ตลอดเลยนะคะ เหมือนท่านไม่อยากให้คุณแบบว่าจมอยู่ความเสียใจ ความเศร้าโศกอะไรเงี้ย หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งคือท่านอาจจะบอกว่าท่านอยู่ตรงนี้นะ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ หรือมีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าแบบคุยกับใครไม่ได้ สามารถคุยกับท่านได้ บอกท่านได้นะ ท่านแบบรักคุณอะรักคุณมาก แล้วคอยให้กำลังใจช่วยเหลือเท่าที่ท่านจะช่วยได้เลย ท่านอยู่ใกล้คุณมาก โห คนที่มาเจอคลิปนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้ๆคุณก็ฝากมาบอกประมาณนี้นะคะ ขอให้คนที่มาเจอคลิปนี้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีความมุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ลงมือทำให้ทำสุดความสามารถ ให้เต็มที่กับสิ่งที่ทำและความสำเร็จที่คุณต้องการ มันก็จะเกิดขึ้น บางคนอาจจะสำเร็จได้เร็วเลย บางคนอาจจะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ ก็ขอให้ทุกคนอดทนนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ดี คือคิดดีพูดดีทำดีอ่ะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ